สั่งว่าเมียก็มีอาจ จะท้องว่าพูดง่ายๆงี่เง่าเห็นมีแต่เราปิ่น
พ่อโห เทพพ่อมันด่าทั้งเราเลย
ยกเราเลยครับ
จะมากไปแล้วเนี่ย
พ่อจะแย่
เราแม่ดีลูกเราแม่ดีลูก
ใช่อีขี้กากนะแก้วตอแหลอีกแล้วลวงโลก
อย่าเจ้าค่ะปิ่น
เฮ้ยแม่ด้วย ทุบท้องเลยตอแหลอีกแล้ว ลวงโลกลูกเกิดกับเองหรือแล้วก็
จะอยากคาย
เราไม่มีข้อเกี่ยวข้องหากเป็น อะไรฮะ หากเป็นลูกน้อยของมณี
เดี๋ยวได้ลูกอีกคน
ตัวข้ายินดีรับได้
ทำไมคะปิ่น
ไปเอา
มณีไหน
มึงเล่นตนาเมียใช่ไหม มึงเนี่ยไปขโมยเด็กมาใช่ไหม ไปเอาลูกเขา
ขโมยเนี่ย ลูกแก้วจริง
มาให้หรืออีใจจองหอง
พลาดแล้ว
กูเกลียดเกลียดมึงมากมาย ไม่อยากชับทำไม
อาโม
โอ้โห
อ๋อ ไอ้ลูก
เสด็จพ่อ
แก้วพ่อเอง
อย่าไปยอมมัน เสด็จแม่
ว่าแม่แก้ว ปากหมา
เอาเลย
ที่มึงเล่นด่า ยกเรา
เตะมันเลยพ่อ
แม่
ไม่เกรงกู ผู้เฒ่า
จะโดนตบไหมเนี่ย
มาหอนเห่า จ้องห้อง
แก้วพูดจริงเจ้าค่ะ
มาถึงเวลาคุกคามแม้มึงด่าประนามทีหน้า
ดูปากนะ
พูดจริงเลยเจ้าค่ะ
มึงไปเล่นความง่ายเสียท่า
ใช่
ความอย่างเดียว
แต่ใครเข้ามาถึงท้อง นี่กูถามจริงๆนะมึงอย่าโง่ นะมึงแอบไปโมกไปหัวจ้างให้แขกฝรั่งมากี่หัว
บอกพ่อสู้มัน เออเออนั่นแหละ
เอามาทำเป็นตัวสำรอง
แหม่ ปู่เอวดีจัง
ถึงจะมีลูกมาให้ อีใจง่ายงี่เง่า
เออ
ลูกปิ่นกูไม่ รับเมา
ใจง่าย
ที่ก่อเราเนื้อมัวมอง
แม่
จะไปฟ้องสหประชาชาติให้มาเป็นยา คุ้มครอง
พ่อ
ตายแล้ว
มานี่เลย
แม่ช่วยแก้ว
เสด็จแม่อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าอย่าไป ดูที่นั่นไปแล้ว
จะลงมาให้ปวดเข่าทำไม
แม่หนู แก้ว
เจ้าขา
นพเก้า
เดี๋ยวเป็นลมว่า
เอาดาสู้เขาสิลูก
เอาเลยเจ้าค่ะ
พ่อดู
ตบอะไรแม่มึงอ่ะ
ทำไม
อย่าลูก
ทำไมเจ้าค่ะ
อย่านะลูกเดี๋ยวมันหลุดติดมือไปแล้ว
เอาเดี๋ยวมันกระชอกเลยเจ้าค่ะ
แม่จะช่วยนะลูกนะ
เสด็จแม่
นั่งเลยเจ้าค่ะ
แม่หนูแก้วนพเก้า
มา
เอาดาสู้เขาสิลูก
เดินได้ยังพ่อ
ไอ้มองพ่อหัวหัวกระดก ไม่ถูกไม่ต้อง
โอ้โห
ใช้อิทธิพลเสียทำไมคนจนตามจี้
ดูเนี่ย
ต้องใช้อิทธิสตรี อย่างเสรีถูกต้อง
แม่ไม่แรปเลย
ไม่เห็นใคร เขาโกรธเห็นมีก็แต่โค
เป็นลมจนได้ เฮ้ย
ตรปิดทอง
เสด็จแม่ โอ้ใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว
โคตร ทั้งโคตรพ่อโคตรแม่ น่ารักใช่ไหม
เออก็น่ารักอ่ะ โคตรพ่อมันไม่ดี
ผมไม่ยอมรับไปเด็ดขาด
โคตรแม่น่ารักอ่ะ
เจ้าโคตรพ่อเดียว
ด่าโคตรมันเลยลูกโคตรเราอย่าด่า
เจ้า ได้
เป็นทองใครจะช่วยนะให้ขึ้นอีก
ใครก็ได้หาลิฟต์ให้หมอแม่ที
เฮ้ยไปจูงหน่อยดิ
หมื่น หมอแม่รอก่อนนะรถเคนมาถึงแล้ว ยกเลยนะคะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่
แล้วบันไดหลายชั้นเหลือเกิน
เอา
องค์หญิง
เดี๋ยวรีบล่างก็ไม่อยากไป
เดี๋ยวกูขึ้นเงินเดือนให้มึงไอ้หมื่น
น่า ขึ้นสักหมื่น ร้องแป๊บเดียวเหมือนอกจะแตกยังไงไม่รู้เนี่ย
นี่
ไม่ชอบเหรอ
เป็นทองเดี๋ยวปีหน้าหาวิวแชร์มาให้นั่งแล้ว
แม่มึงนึกเหรอ
เออ
เราห้ามยอมรับเด็ดขาดเลยนะ ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของปิ่นทองหรือเป็นสายเลือดของพ่อเพราะฉะนั้นเจ้าต้องปฏิเสธไปก่อนลูกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกเจ้าไม่ใช่หลานพ่อ
อะไรเจ้าคะปิ่น
แม่พี่
ยอมรับหรือยังลูกแก้วกับปิ่นเนี่ยเจ้าคะ
ยอมรับไม่ได้
ไปก็รับเข้าไปสิลูก
ขนาดที่มันถึงคืนหน้าขนาดนี้เลย
เอ๊ะก็ลูกเขาจริงๆแล้วจะมีไม่ยอมรับเขาได้ยังไงล่ะเพ
ใช่
เขาเล่นอะไรได้ยังไง
ยังไงเจ้าคะ
เออ
รับหรือเปล่าบอกพ่อว่าไง
ไม่ใช่หลานฉันหรอกฉันไม่ยอมรับเด็ดขาด
ปิ่นล่ะ
ไม่ใช่ลูกฉันฉันไม่ยอมรับ
หมอแม่เออหมอแม่เลยเจ้าคะ
ก็หม่อมแม่ก็
จะไม่รับเลย
ไม่ต้องเลยนะคะหมอแม่ ไม่รับเอามามานี่เลย
โอ๊ยตายแล้วแม่มึง
เจ็บอุ้ยเด็กแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
ห่วงทำไมตุ๊กตาบ้าเปล่า ไม่ตายหรอ
มึงเผลอไม่ยิน
ไม่รับไหมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่รับ
ไม่เป็นไร ถ้าไม่รับลูกแก้วแก้วเลี้ยงเองได้เจ้า
อย่าลูก
แก้วเลี้ยงเองได้ แก้วปกป้องได้อยู่แล้วแค่ลูกคนเดียวใครจะมาทำร้ายก็ ยังดูแลตัวเองไม่ได้ <laughs> คุณ นั่งคุยกันเรื่องมึงอะ ทีนี้สบายไง คือสบายไงคุณเหนื่อยคนเดียวไง
แล้วเมื่อคืน
ชิว ชิวมาก สบายเกินอ่ะ
เมื่อคืนกูเหนื่อยไปแล้ว พามึงบ้างเถอะ
แหม อย่าทำค่ะ ไปเอาเก้าอี้ให้หน่อย
อะไรอีแป๊ดเดี๋ยวมึง
ไป
มันมันมันใช้ไม่ต้องไป
เอาเก้าอี้ให้หน่อย หมอแม่เนี่ยหมอแม่เนี่ย
นี่
เดี๋ยวค่าตัวพวกพี่
ฉันจ่ายเงินเดือนพวกพี่สองคน มันไม่ได้จ่าย เอาไปเถอะพรุ่งนี้เป็นของขวัญวันเกิดมึง
เออใช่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 คิดถูกคิดถูก
เฮ้ยอย่า
ซื้อไป
อย่าไป โอ้
เร็วด้วยหมอแม่รออยู่
แต่ป๊อกเอาเก้าอี้มาให้หมอแม่ก่อน
ป๊อกนี่ใครวะ เออเอาให้กันดีเนาะ
เย็ด นั่งเล่นแต่เฟซบุ๊ก ไอ้เอาไป
เห็นถ่ายรูปโปรเฟซ เห็นจมูกนึกว่าจอมปลวก ตกใจกดออกไม่ทัน
อีแก้วไปว่าเขาทำไม
แต่ก็คุณลุงไง
อันนี้นั่งเอา เหลี่ยมไหนนี่เลือกเอาเองเลยเนี่ย
แล้วตั้งนี้จะนั่งยังไงเนี่ย
เลือกกันในเหลี่ยมไหนก็ได้ ชอบเหลี่ยมไหนอ่ะ
หมอพ่อช่วยแก้วเลือกหน่อยเอาเงี้ยงไหนดี
รวมกันเลยลูก
เอา ไปท้องกันไปทำไมอ่ะ
อะไร
นั่งได้ไง
เดี๋ยวชอบรวมอีกแล้ว
นั่งแก้วกลัวลุกไม่ได้ด้วย ตั้งดีๆดิเก้าอี้มันตั้งอย่างนี้ได้ไง
อ่าอ่ามันเกิดมันเกิดฝากให้ด้วย
ซื้อมาก นี่จ่ายค่าชุดเต้นกัน
แค่นี้อยู่ไปแล้วแล้วไป
เออทำดีๆเลือกแค่นี้
ครับ
ไม่น่าโง่ก็โง่นี่โง่หรือโง่เนี่ยมึงอะ ตัวอย่างนี้ยังจะเล่นอย่างนี้
ไหนใช่
มึงอะโง่ของแท้เลยอะ
ก็สบายดี
โอ้
กับข้าวจะออก ไปไหนแล้ว เล่นนี้นะมึงอะ เครื่องเหรอเครื่องแทนพ่อ เหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ไม่ต้องยอมรับก็ได้แก้วดูแลลูกแก้วได้ใช่หรอ
ลิ้นเป็นไร
ร้อนในทำไมเหรอ
เสียงมึงเนาะ
ไอ้หนูไม่เป็นไรนะลูก วันนี้พ่อยังไม่ยอมรับไม่เป็นลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองลูก แม่คนเดียวเลี้ยงได้ สบาย ชิวมากพูดเลย พ่อไม่รับไม่เป็นไรงั้นก็ ทิ้งโคตรพ่อแม่งเลย
จะไปลุกดิ
ไหนที่กูถามว่า
ตายแล้วมึง
ไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย ไปเอาน้ำให้แม่หน่อยสิลูก แม่เถียงกับพ่อคอแห้งแล้วลูก
โอ้ มันเขี้ยวมาครั้งนี้เขาจะบ้า เด็กตัวนิดเดียวใช้เด็กแววน้ำ
เด็กยังคลานไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้
อีนี่ปัญญาอ่อนนะ
เอาน้ำให้แม่หน่อยลูกแม่รออยู่ ไม่จะไปไม่ไป
อย่าไปยุ่งกับมันไอเด็กโง่
นะ นี่ หนูก็ต้องทำให้แม่ได้สิลูกไม่เอานะลูกไม่เอาลูกไม่ขี้เกียจเหมือนพ่อนะลูกนะ ไปเอาน้ำให้แม่หน่อยลูกจะไปไม่ไป
ไม่ไปนั่ง
ฮะ ไม่ไป ไม่ไป ก็ได้ ไม่ไปไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว แม่ทุดออกเลย
ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า
เร็วๆสิอย่าไม่ไป
ไปไปแล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอะไรจ้าเอาอะไร
ด้วยความเป็นห่วง
เอาน้ำเปล่า เปล่า
ยอมหน่อยเดี๋ยวมันถึงตายแน่เลย
ตายแล้วแม่หัวเราะ ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
มาแล้วแก้ว ว่ามึงโดนตบจนได้แก้ว
โดนทีแน่เลย
น้ำจ้ะน้ำ
รู้เรื่องเหรอ รู้เรื่อง ขอบคุณมาก ลูกแม่
เฮ้ยใครลูกมึงเนี่ยฮะ
อ่ะไม่รู้ใครดูดนมแก้วแก้วถือเป็นลูกหมดแหละ
งั้นกูไม่ได้ดูด
อ๋อ
ใช่
ปิดไฟไม่เห็นหรอก
กูเกลียดหัวมึงมากเลย หัวหน้าซะเลย โอ้โหอือหือนี่ แล้วให้มันตอนนี้เดี๋ยวมันก็ ตายเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ตรงไหน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้มันตกล่องตรงนั้นน่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เด็กพ่อ
อุ้ยสวยเหมือนกันเลยอ่ะ
เด็กแม่
ตายแล้ว นี่เหมือนกันเลยอ่ะ
เอาแล้วเล่นแล้ว
แค่มั่นใจมาก
แม่ไม่รำคาญมันบ้างเหรอฮะเห็นไหมเนี่ย
น่ารักอ่ะ
มึงปิดไว้หรือเปล่า ทานหมด
ร้านเราทาน
เออ
เรากินน้ำดีกว่า เอาละเอาละ ออกเลย
โอ้ย
โอ้ย น้ำหมดตั้งนานแล้วให้กินขันด้วยเนี่ย เหรอ มันไม่ติดเลยอ่ะ
ไป ไปทำให้มันทำไมอะฮะ โอ้โห
ขอบใจนะแก ขอบใจนะ
มันเล่นจับหัวเล่นแล้วเป็นไง
ขอบใจมาก ขอบใจขอบใจพ่อมึง
แก้วแก้วตดปะเนี่ย
พูดแก้วพูดอย่างเดียว
พูดเหรอน่ะโอ้กลิ่นขึ้นตาเลย
มันจะ ดีเลย
เดี๋ยวพ่อมันก็เล่น โอ้ยจับเขาแข็งเลย ดีทำงานดีมากลูก
ไม่สบายดีเชียว
นะครับ
เอีย
แกล้งมีคน
ไอ้แก้วว่าอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
หลวงพ่อเนี่ยมันแกล้งผมฉันเนี่ย
ขอบใจมากเลยหนูเก่งจังเลยอ่ะ
เมื่อทานน้ำเข้าไปเยอะๆแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะลูกนะ
หนูแก้วชักเริ่มรู้สึก
อยู่กับแม่ก็ได้พ่อไม่ต้องไปสนใจลูกยังมีแม่แล้วก็มีย่าลูก ย่าน่ะน่ารักไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่กับแม่ได้ไม่เป็นไรอยู่แล้ว อุ๊ย โอ้ย อีหนู แม่กินน้ำซะเยอะเลยอ่ะ แม่รู้สึกปวดฉี่ซะแล้วลูก เดี๋ยวเอาคอมฟอร์ตร้อยให้แม่หน่อยลูกนะเดี๋ยวแม่รอนะลูกนะอีหนู
พอ ไงแก้วลายมาพอถึงคราวพ่อมาเล่นของหนักเลยเป็นไง
ไม่ใช่ไงไม่ต้องไป
ไม่ใช่พ่อไง ดูเด็กตัวเท่านี้ มันใช้เด็กไปเอาคอมฟอร์ตร้อยนี่จะบ้าประสาทเสียกลับมา
มันมันปัญญาอ่อนเสด็จพ่อปล่อยมันไปมัน
เออ ต้องสนใจดู
ก็บอกไม่สนใจอยู่แล้ว
อ้าวจะไม่ไปอีกแหมขี้เกียจเหมือนปู่มึงเลยนะมึงอ่ะ ใช้คนนู้นคนนี้อย่างเดียวเลยไม่เคยทำแม่จะเอาคอมฟอร์ตร้อยจะไปไม่ไปอ่ะ ไม่ไปใช่ไหมได้ ไม่ไปไม่เลี้ยงแล้วคุมได้ก็อีเนี่ย
ไปแล้วนะครับแม่เจ้าขา
อ้าวไปทำไมอ่ะ เสด็จพ่อ ตายแล้ว เห็นไม่เห็นไหมเนี่ยแก้วมันทะลึ่งขึ้นหน้าเนี่ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้ย สะใจจริงจริง
อ้าว ใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
เสด็จพ่อพูดถึงขนาดนี้
แก้วต้องใช้ขวดลิตรเจ้าค่ะ ต้องเลงอีกแล้ว แต่มาแม่มาแล้วนะยี่หนึ่งเหรอ
ครับและแล้วก็เข้าไป
ไปส่งให้มันเนี่ย
ระบายออกซะหน่อยครับ
เดี๋ยวมันเล่นตายเลย
อืม แค่ทำท่อน้ำแตกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหมีควันด้วยอ่ะ
โอ้ย เยี่ยวไม่ใช่หนังสงคราม
โอ้เนี่ย
ยังมีหลงเหลืออีกนะวิตายแล้วลืม
เดี๋ยวพ่อไปทำไมเนี่ย
ฉี่เสร็จแล้วต้องสลัดเข้ากับ
เฮ้ย
แก้ว
อะไร
ตอกเขาบอก
ทำไมเจ้าคะ
เขาหูเข้าหน้าเขาตาบอกไอ้
เข้าปาก รสชาติเป็นไงเจ้าคะหม่อมพ่อ
มึงจะถามทำไมอ่ะ
รสชาติเป็นไงเจ้าคะ
ก็จะแข่งมาแล้วมาแล้วไม่ใช่
ไปไปตอบมันทำไม
ก็ไม่ให้กูเล่นนะ
เสด็จพ่อชอบเขาตามมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คำถามนักชิม
เฮ้ยมึงหลับทำไม
เฮ้ยไอ้นี่มันสบายไปเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเขาจะไปแล้ว
มันหลับจริงว่ะ
นี่ให้กูออกมาทำไม
มันออกมันหลับไง
เรื่องจริงเลย
อีหนูอะแต่แม่จะไปแล้วลูกใครตอบคำถามได้อะแก้วจะไปเลยเจ้าค่ะ
จริงป่ะเนี่ยนี่อ่ะ
ไม่จริง
เฮ้ยพี่ช่วยตอบมาทีสิ
มีอะไรเล่นแล้ว
แล้วรีบไปไปซะ
นะ
อยากจะถามเลยอยากจะถามตรงนี้ว่า กระดานอะไรอยู่ในป่า
อะ
กระดานอะไร อยู่ในป่า ติ๊กตอกติ๊กตอก
กระดานอะไรอยู่ในป่า
ตอบไปสิ
สร้างบ้านอยู่ในป่า
อะไร
คุณครูคุณครูสอนคนป่า
ผิด
อะไรอะไรอะไร
คำตอบที่ถูกต้องคือ กระดานทาซอ
อ๋อ กระดานทาซอ
มึงชัดเลยเนี่ย
กูถูกด้วย
มันเฉลยไปแล้วมึงไปกลับคำทำไมอ่ะ
คำถามสุดท้าย ใครตอบถูกเป็น the winner เป็นผู้ชนะ
อีกแค่มึงเอาคำถามไปมาเล่นเนี่ยฮะ
ใครตอบถูกนะคืนนี้เล่นฟรีเลย
แล้วกูจะตอบที่ไม่เนี่ย
คืนนี้เล่นฟรี
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกันติ๊กตอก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 
หลวงพ่อตอบมัน
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คโดนโดนเรือเรือความตาย เรือไททานิกมัน
นี่มึงช่วยเรียงคำพูดหน่อยได้ไหม
ไอ้แจ็คอะมันเรือไททานิกมันคว่ำตาย
ไม่ใช่ผิดแม็กตายก่อน
แล้วมันตายจะก่อนได้ไง
ก็แจ็คมันแค่ดอสั้น
เออ
แต่แม็กมันดอเน่ามันเลยตายก่อน
ไอ้แก
ฮะ
แกเล่นคำถามฉันนี่
อะไรอะไรถามได้เลยแก
ละลวยกับละลื่นเป็นเพื่อนกันละลวยเล่นคลื่นและละลื่นเล่นอะไร
ละลื่นก็เล่น
ละลื่นก็เล่นคลื่นกับละลวยไง
อะไรเนี่ย
เออจะกินน้ำเยอะเลยก่อน
แม่ลูกนะอยู่เนี่ยแหละอยู่กับย่าเดี๋ยวแม่มาลูกแป๊บนึง
โอ้
นี่
มันไม่อยู่แล้ว
ทองคือต้องปล่อยเด็กไว้อย่างนี้นะมีหวังเด็กต้องตายแน่นอนเลยทำยังไงดี
สร้อยสุพรรณจันทร์ไง
อ้าวไปไหนไปไหนก่อนหาทั้งสองคนไปหา
ไม่อยู่มึง
รีบไปแล้วเพื่อนนี้แค่ของมัน
เร็วลูกไปเหรอ
ไปหานะเร็วๆ
ติดคุกเยอะตัวเลยนะ
เออเฮ้
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับย้อนกลับมาทางด้านสองพระราชธิดากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านพระปิ่นทองครับด้วยความสงสารเด็กนะครับ จึงได้พาเด็ก วิ่งหนีมานะครับหาสองพระราชธิดา
พระพรใจทอน
มีเสียงพระปิ่นทอง
พระพรใจทอน เฮ้ยอยู่พอดีเลยนี่นี่
เจ้าพี่
พี่มีเด็กมาด้วย
นี่เด็ก
ช่วยพี่หน่อยเร็ว
เจ้าพี่ นั่นลูกใครล่ะไหมคะ
ลูกอีแก้วหน้าม้า
ลูกของแม่ใช่ลูกของแม่แก้ว
เฮ้ยหมอแม่แก้วไหนเนี่ย
เด็กเด็กร้องใหญ่แล้วลูก โอ้โห
มีมีมีน้ำมีน้ำนมไหม
ครับนะ หาปู่หาปู่
น้ำนมมีไหม
หาปู่
ไม่มีจะมีได้ยังไงล่ะเพคะ
เฮ้ยเราทำไงดีเสด็จพ่อ
แต่ช้าแต่เขาแห่ยายมา
ตายแล้ว ช่วยพี่หน่อยไม่ได้เหรอ
ผมฉันไม่เคยมีลูกนี่ไหมคะ
พอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
เอ้าแต่ช้าแต่เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาเขาก็วางยายลงแต่ช้าแต่เขาแห่ยายมา
มาแล้วครับนาง
พอถึงศาลาเขาก็วางยายลงอ้าวแต่ช้าแต่
เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาเขาก็วางยายลง
เมื่อยายก็พอเห็นแต่ช้าแต่
ผมไม่รู้เรื่อง
มันไม่ได้ไปขโมยลูก
ผมไม่มาอุ้มลูกไปเลยผมไม่รู้เรื่อง
เสียงอะไรของทอง
พ่อแม่
เห็นเหมือนกันเลยค่ะ
เห็นลูกแก้วหรือเปล่าเจ้าคะ
อยู่นี่มั้ง
อ้าว อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เอง
อยู่นี่ได้ไงแก้วตามหาแทบแย่เนี่ย
ก็ คนแถวนี้
รับแล้ว
คนแถวนี้มันขโมยมาแล้ว
ก็เหรอแม่รับได้เหรอคะปิ่นแต่งงานเลยแล้วค่ะบอกเลยบอกแม่แต่งงาน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
แต่งงาน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
แต่งงานเลย
เฮ้ยจะจะขึ้น
ไม่มีทาง
เอาก็
แก้ว ฉันสงสัยมานานแล้ว
สงสัยอะไรไอ้สงสัย
ปกติธรรมดาผู้เป็นแม่ใช่ไหม เวลาเห็นลูกเต่าจะงอแงแล้วห่มร้องไห้ ต้องรีบไขว่คว้าหานมหาต้มไม้เด็กกิน
เออ
แต่นี่ มึงบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของมึง
รู้ดีแล้วแม่สีเรือน
กูไม่เห็นมีน้ำนมให้เด็กกินแล้วหยดจังเลยล่ะแต่แล้วมึงไม่ใช่แม่
อะไร หมอพ่อพูดอะไรใช่ไหมงง
เออใช่
อะไรอะไรร้องอะไรนมอะไร
คนเป็นแม่ ลูกเราหิวนมต้องมีมีนมให้ลูกกินสิมีหรือเปล่า
ไม่มีลูกถามทำไมจะมีไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีข้าวมันเลย
มึงไม่ใช่แม่เด็กใช่ไหมมึง ไปแก้ว
โอ๊ย
และแล้วก็เกิดมี
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
น้ำนมขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์เลยครับ
เฮ้ย เสด็จพ่อ
จวบ
โอ้
จวบ
อะไรวะ มันมีน้ำนมด้วยอ่ะ
จวบโอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
แม่ดึงดึงหัวออกดึงหัวออก
เฮ้ย
อารวาสหน้าเวทีเลยครับ
โอ้ยพี่ดึงหัวออกด้วย
บอกแม่รับรางวัลด้วย
ตายละ ลูกมันดูดนมนึกถึงตอนที่พ่อมันดูดเลย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องตกใจเพราะเราไม่ใช่ นี่ มองไปจังเลยรู้จักมันหรือไง
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
ไม่ไม่รู้จักไหมคะ
เสด็จพ่อมีนมให้เด็กกินด้วย
นอบน้อม
ทำไงลูกหมดทาง
นี่เราแพ้มันอีกแล้วเนี่ย โอ้โหมึง
ทำไมเป็นคนง่ายๆทำไมนะคะเห็นไหมหมอแม่แก้วมีนมเห็นไหมเจ้าคะ
แก้ว
เห็นไหมเนี่ยน้ำนมเต็มหลังผู้หญิงเลย
แกหรือเปล่าปิ่นเห็นไหมเชื่อหรือยังเป็นลูกแก้วจริงๆเจ้าค่ะ
หมดปัญญา
ดูดังพระจวบพระจวบเลย
ไม่เชื่อ ไม่ฟันเลยจวบจวบ
เสียงเดียวกันเลยอ่ะ
เสด็จพ่อ
ว่าก็ก็กุยกุยเอาช่วยกันอุยช่วยกันหา
ตายแล้ว ไม่ท้อเย้ยเราอ่ะ
นมแก้วใหญ่น้ำไหลซ่าเห็นไหมพี่ขา น้ำนมลูกแม่แก้วนิยม
นี่
ชอบดื่มนมจากขันเชิญพี่มากินแบ่งกันเอา
ไป
เอาคนละทัน นี่ผมเอาลูกข้างพ่อข้างเดี๋ยวแก้วจะทางหันให้
ทุเรศ
จะเลือกข้างขวาหรือข้างซ้ายก็เลือกตามใจนิยม อุ๊ยปู่ดูตาเป็นมัน
ทุเรศพ่อ
หายก็ไม่รู้กูมี
โอ๊ย ไปดูมันทำไม
พระคุณเจ้า
แล้วบอกไม่ชอบนะ
อีกสองขัน
กูมีกูมี
แก้วไม่ให้ไปขอพระเจ้าย่า ยังใหญ่ พระเคยได้ใช้เหมาะสมของแก้วให้ผัวกับลูกสองคนเขาถูกอารมณ์
เฮ้ย แก้ว โอ้โห ไป
อ๋อ
เฮ้ย
พ่อมาปัญญาแล้วนะลูกนะ
เฮ้ยตาใครลูกวะ อีน่ามาพาชีทำไม
ไอ้บ้านมันไปมากดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ย
เรื่องเงินเรื่องทองอย่ามาเล่น
โอ้ อีน่ามา
แม่ปะ
พาชีมึงช่างไม่มีอย่างอาย มาเปิดหน้าอกยกไหลเห็นแล้วมันไร อารมณ์
ทำไมเหรอ
เอาขันแห้งๆมาแบ่งให้ เฮ้ยมึงเก็บไป ธันวา เอาไปให้แมวหมูหมา
มาแล้ว
เพราะกูเหม็นนมมาหมักมมมึงไม่ต้องมาจ้อจ้าจ๋าเกลียดมึงยิ่งกว่า อาจม
จริงเหรอพี่
จริง
ทองมานี่ลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห จะอ้วกเสด็จพ่อ
เราแพ้มานะลูกนะ ลูกกับพ่อแพ้อีกแล้ วฟังเสียงนางแก้วเย้ยยัน
เอาเหยียบแมลง
มันมีน้ำนมในขัน
ใจหาย
ให้ลูกมันดูดนม
เสด็จพ่อ
แม้มันว่ากระแทกแดกดัน
เสด็จแม่อุ้มลูกไป
มาว่ากันซึ่งหน้า มันให้ปู่ไปขอยาของแม่บนผ้ามีผม
เยาะเย้ยเหรอ
พอชอบใช่ เคยชิน พอชอบกิน ชอบชม
เสด็จพ่อ
เนี่ย
สู้มันไม่ได้อีกแล้วทำไงดีเนี่ย
สู้ไม่ได้ตอนนี้อะลูก
เสด็จพ่อ
ทำไงอะ
นี่ไง
ใคร
สร้อยสุวรรณจันทรไง
เออ
เออนี่นี่นี่
ทั้งสองนางนี้
มันยังไม่รู้เลย
นางแก้วไม่รู้ว่าเป็นเมียตกเมียแต่งของหนู ถ้ามันรู้ออกมาแล้วอกแตกตาย
ผมใช้ให้ไปด่านางแก้วดีกว่า